รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเขี่ยก็ไม่อาย ขันเจงกันโยบละหน่อยกางเกงเอือดตีไรมันคันไข่ทุกทีลอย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 โอ้ลูกเอา มันได้ปล่อยบาแล้ว ฟังจนใหญ่เป็นลมหน่อยแกบ้าปน ป้าป้าแกว่าป้าเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็นอ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้ใจเลย ฮักหน้าจึกถึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกถึกหน้าถามยังนะจึกถึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ น้อยกันหูไม่รู้เป็นอะไรคนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่เราว่าวันเฮ้กูจอบจริง ร้องปลางกลางปลางเออ ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกหัวใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็ก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่เออช่วยไอ้กูโปร่งกูบอกตรงกูเจ้า ซอยกูตื้อว่าช่วยจริงแต่นี่มันไม่ใจตรง กูกลานแกวงอ้าว มึงปลือโรเห็นมันหวานเห็นมันหวาน มันหวาน
ฮักได้ฉิกฉิกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้า คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมฉิกฉิกหน้าถ้าฮักยังไม่ฉิกฉิกหน้า คิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย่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  เย่เย่เย่
ได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่ากายแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก กองบ่าวีกับใจตำเรื่อยนี่วันวันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อปือมันร้อยเก่าปือวันจ้าเบอร์ยกขึ้นมาเงาไม่เคยหยุดใช้กรอบร้องมาตะเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกนักนะจึกจึกดึกดึกเงาเงาพลักตาย
ฉันจบสามฉาก
พี่จบสามเป็ด ทำได้ไหม ตัวพวกมาทำได้สามเป็ด จริง
ได้เมียจังตีเดี๋ยวก็เราแบบว่าดี
เอ้ อุ่นนางเจ้าเต้ย นางเจ้าเต้ยเพื่อนางเจ้าเต้ยเด่นตุ๊กหรือนามิ เพื่อโป้งแบบนี้ บ้ากัน
เราได้เมียจังตีไอ้ที่เคยได้จำ
เราพ่วมยังไม่กับกูเอา เอาเออ แต่ตาได้กับน้องเจ้านี่กูกลัวทีเดียวซอยเวลาจูบ กูกูมาปักกวางๆกูว่าลุกเกาโก อยากออกกันลุยโอ้ ไอ้ใจไม่รู้นะใจว่าแลกกับมึง
ฮะชาวบ้านจันพอดีไม่ค่อยมีหนุนกับบ้านจัน หนุนน้อย แต่เลยตำม่อนไว้แรกว่าตาวิปอน
โอ้คนต่ำจะปอหนุนจะปอน้อยกันนี่นะ ร้อยตายทำงานอยู่น้อย
ทำงานอยู่โรงงานป้าหน้าไม่ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับก็ทำไม่ใจมักก็ทำปีดนี่ครับ
ทำปีดหรือก็ใจก็ตั้งประดิษฐ์
ว่าก็ไหวปีด
มึงมาเข้าใจไหมมาอีดีปีก็เร็วไป ก็เร็วไปแล้วกู ได้เมียจังเตี้ยกว่าป้าไปดิ ใช่คนเรานะน้องนะน้องเจ้า
ค่ะ
อามเว้ยพี่รักเตอร์รู้ไหมนี่ พี่รักเตอร์
ใครอะคะ
ปีเลย ปีเปรียบเสมือนลูกม่วงอ่อนนึงลูกตีไว้ว่า ที่รอปุกเคยจะจุ่ม น้องเปรียบจะเหมือนปุกเกยกุ้งที่อ้อมกลุ่น ลูกบองอ่อนลูกนี้พร้อมระเบิดที่จะจุ่มลงในเคยตื้อ เห็นไหมถ้าได้จุ่มเคยก็แล้ว เอาความรักเราเปรียบไปมันลูกบอง